สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองเด้อจ้า มาจ้ะวันนี้พี่โยก็ มาร่วมแสดงความเสียใจกับเพื่อนอ้อยด้วยจ้ะ พอดีเพื่อนอ้อยได้เสียคุณยายไปนะจ๊ะนี่ พี่โยก็เลยเลิกงานแล้วก็เลยกลับมา เพื่อที่จะมาร่วมงาน เพื่อมาร่วมแสดงความเสียใจกับเพื่อนอ้อยนะจ๊ะนี่ พี่โยก็เพิ่งเลิกงานแล้วก็กลับมาถึงนี่แหละจ้ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้มาดูเพื่อนอ้อยกำลังจัดดอกไม้ให้คุณยายด้วยจ้ะนี่
ค่ะ
อันนี้เพื่อนอ้อยก็ลงมือจัดดอกไม้ให้กับคุณยายเองนะจ๊ะเป็นแม่ยายนั่นแหละจ้ะพูดง่ายๆภาษาโคราชก็คือแม่ยายนะจ๊ะ
ใหญ่ๆค่ะ
ถ้าภาษากลางกับคุณยาย นะจ๊ะ บรรยากาศในงานก็เริ่มแล้วจ้ะนู่น เพื่อนอ้อยก็ลงมือจัดดอกไม้เองเลยจ้ะนี่ นี่พี่โยก็มาพร้อมพี่นกยูงเด้อจ้ะนี่ เลิกงานก็มาพร้อมกันเลย
สวัสดีค่ะ แต่การไม่ได้สวยนิดนึง
<laughs> บรรยากาศ อันนี้ก็ลูกมือขาประจำมันนี่
ค่ะ
น้องมาตูมนะจ๊ะนี่
ดอกไม้เยอะเลยค่ะดอกไม้สด
งานนี่ใส่ดอกไม้สดนะจ๊ะนี่ เป็นงานของเพื่อนอ้อยเองเพื่อนอ้อยก็เลยจัดเต็มเลยนะจ๊ะนี่ พวกพี่โยพวกพี่นกยูงก็มาช่วยกันนะจ๊ะ เป็นหมู่กันนี่ มาคอยเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนอ้อยดานะจ๊ะ ก็น่าจะมาอยู่ด้วยกันนานๆอยู่จ้ะนี่ พี่นกยูงมาช่วยหรือว่ามาเกะกะกันแน่นี่ วันนี้เน้นโทนสีขาวด้วยจ้ะ เดี๋ยวเขาจะ มีพิธีทางศาสนานั่นแหละจ้ะแต่ว่าพี่โยเพิ่งมาถึงก็เลย มา ถ่ายให้ FC ได้ดูว่าวันนี้พี่โย มีภารกิจอะไรที่ต้องมาทำนะจ๊ะ ก็เลยได้มาถ่ายงานของ เพื่อนอ้อยนี่แหละจ้ะนี่ จ้ะ พี่ยูงถึงก็ต้องใส่แว่นตาจัดเลยนะจ๊ะนี่ <laughs> อันนี้มาตูมลูกสาวก็เป็น
เต็มจัดเต็มค่ะเต็ม
ผู้ช่วย
ลูกมือมาตลอดวันนี้นามาตูมดำคล้ำไปหน่อยนะลูก
วันนี้ทั้งวันกับเมือกแล้วค่ะ
อ้อยอ้อยเรียบร้อยที่ไป
มาจัดอยู่ทางเข้าบ้านพอดีเลยจ้ะก็เลยเชิงเกะกะนิดนึงนี่
ไอแล้วเหรอ
ไอแล้วจ้า
ว้าย
I love you <laughs> คุณแม่นกยุง I love you
โจทีแรกไม่ต้องบอกกูไอมึงอยากมาอีกว่ะ ทีหลังไอไม่ต้องมาเอา
เอา
บอกกูไอนี่แหละ
กระตามกูไป
เออ แป๊บแป๊บแป๊บไปยุงจะมาไหมวะเดี๋ยวกูมากูนายอีกช่วยมา
วันนี้เป็นดอกไม้สดล้วนเลยนะจ๊ะนี่
ไม่ใช่อะไรหรอกดอกไม้ติดงานเกษียณค่ะ
<laughs> ดอกไม้ปลอมติดงานเกษียณน้ำอ้อยก็เลยต้องหาดอกไม้สดให้คุณยายเลยนะจ๊ะนี่
ดอกไม้ปลอมติดงานเกษียณค่ะเราต้องใส่ดอกไม้
จ้ะ
ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าคนหน้าเขาเห็นดีเห็นงาม เอาที่ ลูกหลานทำให้กับเขา ได้
ฝนมันหยุดก็ไม่ลงขยับไปข้างล่างไป
เดี๋ยวมันก็ตกอีก
ถ้าไม่อยากไม่เยอะมันก็ไม่ใช่อ้อย
วัน
ฝนตกหมดบ้านเลยพี่ยุงเอ้ยวันนี้
ตัวเปิดบ้านตัวตา
นี่แหละจ๊ะ ช่วงที่พี่โยได้ถ่ายไอ้ก็ไม่ได้ช่วยหรอกนะจ๊ะ แต่เวลาไม่ได้ถ่ายไม่ได้อะไรพี่โยก็มาช่วย หลูดกิ่งหลูดใบดอกไม้อยู่จ้ะนี่
ได้
นี่จ้ะ
ไม่รู้ว่ามาแต่ไหนไปเอา
เพื่อนฝูงกันนะจ๊ะนี่ก็จะได้
กระบะ
มาช่วยเหลือกันเวลามีงานมีการแบบนี้แหละจ้ะนี่
วันนี้เบอร์เมื่อวัน
พัดกัน ช่วยกันไปช่วยกันมานะจ๊ะนี่ พี่นกยูงทำอะไร
แล้วดอกไม้
<laughs>
ดอกใหญ่นะอยากได้ก็จะบอก ครับดอกนี้
ไม่มีบุ้งอยู่
พอดีช่วง นั่นฝนมันตกนะจ๊ะก็เลยขยับเข้ามาจัดข้างในนี่ ยังแช่อยู่เลยจ้ะนี่ข้างล่าง นี่จ้ะงาน แบบบ้านๆพี่โยนะจ๊ะก็จะจัดกันในบ้านอย่างนี้เลยจ้ะไม่ได้เอาไปไว้วัดไปอะไรนะจ๊ะนี่ เดี๋ยวอาจจะลงไปจัดข้างล่างนะจ๊ะเดี๋ยวพี่โยพาไปดูนะ นี่นะจ๊ะ เพื่อนอ้อยก็จะรับทุกงานนะจ๊ะงานเป็นงานแบบว่าดอกไม้ปลอมดอกไม้สดอะไรอย่างงี้เพื่อนอ้อยรับหมดเลยจ้ะ คุณยายของ เพื่อนอ้อยก็เท่าไร96ปีนี่
95
95นะจ๊ะ
95จะ96นั่นแหละ
เดือนไหน น้องสาวมาตูมนี่
สวัสดีค่ะ
วันนี้น้ำไม่สดใสเลยอ่ะ <laughs> ช่วยกันปักช่วยกันเสียบไปนะจ๊ะ หน้าที่พี่นกยูง ก็จะประมาณนี้แหละจ้ะนี่ ช่วยลูดกิ่งก้านใบนะจ๊ะ
ได้ทุกงานเลย
<laughs> ช่วยได้ทุกงานนะจ๊ะนี่ พี่โยจะพาดูบรรยากาศภายในงานจะเชิงจะแชะหน่อยเด้อจ้ะนี่ แขกญาติพี่น้องก็จะเริ่มมากันแล้วเด้อจ้ะ อันนี้พี่นกยูงกับมะตูมก็จะเริ่มเอาดอกไม้แซมแล้วเด้อจ้ะนี่ อันนี้ก็มืออาชีพเหมือนกันเลยจ้ะ <laughs> คือออกช่วยบ่อยนะจ๊ะ จน ได้รับมอบหมายหน้าที่ให้ช่วยปักช่วยอะไรได้นะจ๊ะนี่
รู้มุมแล้วรู้มุมแล้ว
เพื่อนอ้อยก็ ทำข้างบนสองอันนะจ๊ะนะ ก็เป็นงานที่ว่าไม่อยากให้เกิดนะจ๊ะโดยเฉพาะกับญาติพี่น้องแต่ว่ามันก็หลีกเลี่ยงกันไม่ได้นะจ๊ะ ก็ต้องทำใจกันไป แต่ว่าท่านก็อายุหลายแล้วนะจ๊ะ เพื่อนอ้อยก็ได้ไปเฝ้านานอยู่จ้ะ95 96แล้วนะจ๊ะเนี่ย
เอานี่ใส่ชมพูใส่แต้มหน่อยหนึ่ง
นี่เลยจ้ะบรรยากาศ มาช่วยกันไปนะจ๊ะนี่ ถือว่ามาช่วยงานเพื่อนสาวดานะจ๊ะนี่ เรามาช่วยกันด้วยแรงกายแรงใจนะจ๊ะนี่เวลาเพื่อน มีเรื่องมีราวอะไรก็มาช่วยกันจ้ะ อันนี้หลวงพ่อก็มาแล้วเด้อจ้ะ
มันสวยนะแม่
นี่ก็ได้เวลาสวดมนต์เย็นแล้วจ้ะ แต่ว่าพวกพี่โยก็ยังต้องทำปฏิบัติหน้าที่กันต่อไปนะจ๊ะนี่
ทำไมไฟหน้าบ้านเป็นอย่างนี้ล่ะ
เขาบอกว่าได้แค่นี้
มีแค่นี้ ใส่น้ำเลยแม่
โอ้นี่
เนี่ยเย็น
ผลงานพี่นกยูงกับมะตูม
แม่
<laughs> สองแม่ลูกผูกจิตนะจ๊ะนี่หรือว่าหน้าตาคือกันไหมจ๊ะนี่
คุณแม่
แม่กับลูก
ดอกสวยๆต้องคู่กับคนสวยค่ะ
ใช่แล้วถูกมันสวยเท่านั้น
ดอกเยวิล่า สีชมพ
อันนี้เยอบิล่าและอันนี้อะไร
ู อันนี้
<laughs>
ดี
ไบโพล่าค่ะ
หมาล่า
อันนี้ไบโพล่า
ไบโพล่า
ไบโพล่า
ดอกเยอบิล่านี่ ดอกตำแย ข้างในก็จะนู่จะพิธีการก็จะเริ่มแล้วนะจ๊ะนะ หลวงพ่อก็จะมาสวดมนต์เย็นแหละ
มีเย็น มาจาก
เดี๋ยวมาฟังกันไกลๆว่ามาตูมกับพี่นกยูงนินทาอะไรใครนะจ๊ะ
ไม่นี่ค่ะแม่
ดีดีค่ะ
ไม่
นี่ค่ะไม่นี่ค่ะ
<laughs> มาตูมมาดิคุณแม่บ่ามาตูมหน้าหมองคล้ำมากเลยนะลูก
เอาเหมือนแม่เขาด้วยว่ะ แม่ออยกันแหละ
แม่ไม่ได้ถูกแป้งเลยวันนี้เมื่อวัน
ทุกที มาตูมไม่เคยทำให้แม่ผิดหวังในความงามนะ
ทุกที่ต้องปาก แดง
ใช่ไหม
ทุกที่ต้องปากแดงแต่วันนี้รู้สึกว่า ไม่ได้ทาเลยทั้งวันนะคะเพราะว่ามันจื้นฝนด้วยค่ะ
มาเจอ
เออมันจื้นฝนนะจ๊ะ
ตกพอรำคาญทั้งวันเนี่ย
ตกพอรำคาญไม่ตกเยอะ
ไม่เยอะ
จ้ะบรรยากาศอันนี้เป็นคืนแรกเด้อจ้ะนี่ ญาติพี่น้องก็มาหลายอยู่จ้ะ เดี๋ยวช่วง หลวงพ่อทำพิธีพวกพี่โยก็จะ ยังต้องจัดดอกไม้รอไปก่อนนะจ๊ะแล้วก็เดี๋ยวนู้นเอาไปวางไปนู้น เดี๋ยวจะฟ้าก็มืดครึ้มมาเลยจ้ะบรรยากาศฝนจะตกไหมเนาะนี่ นี่เขาว่าบ้านพี่โย
เธอเอาไอ้น้ำมาห่อ
ฝน จะมาวันที่25 26 27นี่จ้ะ
ฟิล์มห่อ
โอ้ฝนมาแล้วน้ำอ้อย
ฮะ
ฝนมาแล้ว
ตกแรงเหรอ
ต้องยกเข่าเลยนี่ฝนมาแรงแล้ว
ถ้าแรง แรงต้องยก
แรงอยู่แรงอยู่ เอาดอกไม้เขาเลยนี่
มันแรงแน่นอน
ต้องยกดอกไม้เขาเลย ไปเดี๋ยวเชิญกันยกดอกไม้เขาก่อนนะจะพอฝน
อยู่ที่ถุง
มาแรงแล้วจ้ะนี่ จ้าเดี๋ยวเชิญเพื่อนอ้อยยกของเขากันด้วยจ้ะนี่ ฝนเริ่มตกแรงเลย
คุณต้องไปไหนไป
อันนี้เพื่อนสาวอ้อก็ตามมาด้วยจ้ะนี่
สัมมาสัมพุทธัสสะ
สวัสดีค่ะ
นะโมตัสสะ
ตอนนี้พิธีทางศาสนาก็เสร็จแล้วจ้ะนี่
ภะคะวะโต อะระหะโต
ถวายปัจจุปัจจัยเสร็จแล้ว
สัมมาสัมพุทธัสสะ
อันนี้เขาเลย
มานิมะยังพันเต
โรงงานมาก่อนใช่ไหมนี่เดี๋ยวกลับไปทำงานต่อใช่ไหมนี่
จตุปัจจยานิสัพพติ
วันนี้สลับออฟค่ะ
<laughs>
วาลานิ
เออ
ภิกขุสังฆัสสะโอโนชยามะ
บรรยากาศ
สาธุโนพันเต
ฝนก็ ตกตกหยุดหยุดอยู่นี่แหละจ้ะนี่
ภิกขุสังโฆ อิมานิจตุปัจจยานิสัพปริวารานิปฏิคันหาตุ
จะเดี๋ยวให้ พระท่านทำพิธีเสร็จเดี๋ยวก็
อัมหากังทีคารตัง
พี่โยกับเพื่อนอ่อยจะไปทำไงต่อคอยมาดูกันอีกทีนึงนะจ๊ะนี่
หิตายะ สุขายะ
โหนี่จ้ะ
กูบอกให้มา
ฝนก็ตกอย่างแรงนะจ๊ะนี่
เดี๋ยวแป๊บนึงกูหากุญแจก่อน
พยากรณ์อากาศก็แม่นเหลือเกินแต่ฝนตก แรงดา ปาดดู ฝนตกแรงมากแช่ไปหมดเลยนะจ๊ะนี่ แต่เพื่อนอ่อยก็ยังไม่หวั่นนะจ๊ะยังต้องจัดต่อนี่ หาที่หลบฝนกัน แช่หมดเลยจ้ะโอ้นี่ โยให้ดูบรรยากาศฝนตกจ้ะแช่หมดอันนี้เพื่อนอ้อยบอกว่าให้ตากไปได้นะจ๊ะไม่เป็นไรดอกไม้สด อันนี้เพื่อนอ้อยก็กำลังจะเอามาประกอบด้วยจ้ะนี่ หลังจากที่ว่าเสียบเสร็จแล้วก็เอามาประกอบอยู่นี่แหละจ้ะข้างหน้านี่แหละ จ้ะ พี่โยก็พามาดูเรื่อยๆนี่เลยจ้ะนี่ผลงานของเพื่อนอ้อยแล้วก็ พี่โย พี่นกยูงแล้วก็น้องมะตูมนะจ๊ะ
โอ้ยซิ
อันนี้ยังไม่เสร็จนะจ๊ะยังต้องมีกระพื้นก็อะไรอีกนี่เดี๋ยวเพื่อนอ้อยก็จะทำการจัดต่อนะจ๊ะ
โอ้ยซิอยู่ในกะละมัง เอา
เดี๋ยวพี่โยพามาดูอีกรอบหนึ่งเด้อนี่ อันนี้เพื่อนอ้อยก็เริ่มมาจัด ต่ออีกเด้อจ้ะนี่
วางวางวางลงก่อนวางลงก่อน
จัดเป็นสวนนั่นเลยเด้อจ้ะ สวนดอกไม้เลย เป็นผลงานของเพื่อนอ้อยนะจ๊ะ จัดให้กับคุณยายในวันนี้นะจ๊ะ กำลังนับก่อนโอเอซิสอยู่ว่าใส่อะไรอะไรยังไงนะจ๊ะฟังมันจะต้องเท่ากันนะจ๊ะ นี่เพื่อนอ้อยก็จะลงมือทำต่อเด้อจ้ะนี่ ฝนก็ตกแชะนะจ๊ะญาติพี่น้องก็ยังอยู่เป็นเพื่อนกันอยู่นะจ๊ะ น้ำอ้อยจะทำคล่องหน่อยเด้อจ้ะนี่เสียบเสียบเสียบ เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาเลยจ้ะ เดี๋ยวให้เพื่อนอ้อยปักไปเรื่อยๆนะจ๊ะเดี๋ยวรูปร่าง ที่ว่าเสร็จสมบูรณ์แล้วจะเป็นยังไงเดี๋ยวพี่โยจะพามาดูอีกรอบหนึ่งนะจ๊ะนี่ให้เพื่อนอ้อยปักไปเรื่อยๆก่อนจ้า จ้ะหลังจากที่ว่าน้ำอ้อยปักใบไม้เสร็จแล้วก็จะเริ่มมาใส่ดอกนะจ๊ะนี่
สี่ดอก
ดอกเจอบิล่าสีขาวนะจ๊ะ
ขาวครีม
แต่นี่ก็ต้องใช้ ความ ปราณีตในการปักนิดนึงนะจ๊ะให้เป็นรูปทรง สวยงาม เดี๋ยวน้ำอ้อยก็จะปักไปเรื่อยๆนะจ๊ะนู่นแล้วก็ไปโซนทางนู่นดาตอนนี้ก็จะเริ่มไปตัวนี้ก่อน นะจ๊ะเดี๋ยวให้น้ำอ้อยปักไปเรื่อยๆเดี๋ยวพี่โยพามาดูผลงานอีกรอบนะจ๊ะว่าจะทำยังไงต่อนะจ๊ะ นะจ๊ะอันนี้เพื่อนอ้อยก็ เสียบเสร็จสับเรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะนี่อันนี้ก็กำลังดูความเรียบร้อย ตกแต่งอยู่นะจ๊ะนี่ นะจ๊ะ ผลงานของเพื่อนวันนี้เด้อจ้ะนี่
ก็ประมาณนี้แหละค่ะ
จ้ะ ผลงานของเพื่อนอ้อยวันนี้เด้อจ้ะนี่ วันนี้คุณยายก็ให้ โชคให้หมาน โอ้ <laughs> อันนี้ก็พี่ชายพี่น้ำอ้อยเด้อจ้ะนี่
เนี่ยรอ
<laughs> นะจ๊ะ วันนี้คุณยายก็ให้โชคให้ลาภกับพี่โยเด้อจ้ะนี่มันหมานจ้ะนี่ ไปต่างประเทศมาได้อยู่จ้ะ พี่โยมาช่วยงาน คุณยายก็เลยไปต่างประเทศมาก็เลยหมานเด้อจ้ะงวดนี้ นี่จ้ะอันนี้ก็เป็นผลงานของเพื่อนอ้อยวันนี้เด้อจ้ะนี่ นี่ก็บรรยากาศโดยทั่วไปในงานนะจ๊ะ เอาละจ้ะคลิปนี้ก็จะไว้แค่นี้นะจ๊ะพี่โยก็ต้องขอขอบพระคุณ FC ทุกๆคนนะจ๊ะที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจกับพี่โยและก็ครอบครัวนะจ๊ะ สวัสดีจ้า ก็มาแสดงความเสียใจกับเพื่อนอ้อยเด้อจ้ะนี่เป็นกำลังใจให้กันนะจ๊ะนี่